ได้หนึ่งใบแล้วครับ
ขอเปิดเลยนะให้
ทิ้งเลยที่เหลือทิ้ง
คุณวันเปิดเลยครับ คนแรกที่จะมาจับรางวัลให้กับเพื่อนๆนะฮะปีนี้คุณตุ้ยครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่ว่าคุณเจฟได้ของคุณคุณเจฟจับว่าใครจะเป็นคนแรกมาจับให้พวกเราคุณคือคนแรกครับ ยินดีมากๆขอเชิญจับเลยขอเชิญจับ
โอ้ย
เปิดที่หยิบแล้วเปิด เอาเหรอเอาเร็วๆหน่อย
แอดมินครับแอดมิน
แอดมิน
พี่อีทครับ
พีอีท ได้ของพี่อีทเอาใครมาจับแทนก็ได้เอาได้ของพี่อีทไปก่อน ก็เอาให้ตุ้ยเอาของให้ตุ้ยก่อน ตุ้ยได้ของพี่อีท
โอ้ย
แล้วแพรเป็นตัวแทนพี่อีทจับแทนไปเลย
พี่อู๊ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพียว